จากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่มีราคาแพงแล้วรัฐบาลก็พยายามกล่าวอ้างว่ามันเป็นปัจจัยมาจากการสู้รบในต่างประเทศนะครับจนทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรไม่ได้เลยต้องอยู่กันตามยถากรรมนะครับรัฐบาลก็เหมือนกับพยายามจะเอาแต่อ้างสถานการณ์ภายนอก แท้ที่จริงแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเออนี่เป็นคำถามนะครับคือถ้าเรามีรัฐบาลที่ อ้างอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ใครมาเป็นก็ได้นะครับเราต้องยืนยันตรงนี้ก่อนเราต้องการคนเก่งเก่งจริงๆมีวิสัยทัศน์มี connection กับต่างประเทศนะครับที่จะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย แต่คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการแชร์ออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วเรื่องของราคาน้ำมันณขณะนี้ คนไทยโดนปล้นอยู่หรือไม่ไม่ใช่คำพูดผมหรอกครับ เป็นคำพูดของคุณกรณ์ จาติกาวนิชหัวหน้าพรรคกล้าครับ ออกมาบอกเลยครับว่าคนไทยโดนปล้นแกไม่ได้บอกว่าหรือไม่นะแกบอกว่าโดนปล้นเลยนะครับ ค่ากลั่นน้ำมันเนี่ยพุ่งสิบเท่า ภาระของกองทุนและของประชาชนถูกซ้ำเติมด้วยการทำกำไรเกินควรโดยโรงกลั่นน้ำมันกองทุนน้ำมันเข้าขั้นวิกฤต ยังไงเนี่ยพลเอกประยุทธ์รู้หรือเปล่าทีมเศรษฐกิจรู้หรือเปล่า อ้างแต่ว่ากองทุนวิกฤตน้ำมันแพงแต่ทำไม ค่ากลั่นน้ำมันเนี่ยยังฟันกำไรจากคนไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณกรณ์บอกว่าเราชดเชยราคาน้ำมันมามากถึงเราจะรู้ว่าแพงแค่ไหนแต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วน้ำมันเราถูกกว่าเกือบประเทศในอาเซียน นั่นเพราะรัฐบาลอุ้มทั้งการลดภาษีและใช้กองทุนน้ำมันชดเชยโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลที่กองทุนอุ้มอยู่ลิตรละสิบบาท กองทุนน้ำมันตอนนี้ติดลบไป แปดหมื่นหกพัน ล้านและติดลบเพิ่มขึ้นเดือนละ สองหมื่น ล้านซึ่งเดือนนี้จะทะลุแสนล้านอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นโดยดีเซลเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ววันนี้กระทรวงการคลังวิ่งหาแหล่งเงินทุนแต่เนื่องจากรัฐบาลไม่ได้ค้ำประกันสถาบันการเงินเริ่มเมิน ที่จะรับความเสี่ยงเพิ่มเติมก็คือเขาไม่ให้กู้นะนี่จะกู้อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่น่าแปลกใจเพราะเดิมกองทุนน้ำมันมีกำหนดเอาไว้ว่ากู้มาก สองหมื่น ล้านไม่ได้แต่รัฐบาลยกเลิกเพดานเมื่อต้นปีทั้งที่แนวโน้มราคาน้ำมันจะยังไม่ลดและอาจเพิ่มขึ้นไปอีกกองทุนจึงไม่มีวี่แววจะมีรายได้มาคืนหนี้ได้อย่างไร สรุปกองทุนมีโอกาสเดี้ยง ในอีกไม่นานนี้กองทุนก็เดี้ยงแหละกู้ไม่ได้หาเงินไม่ได้ไม่มีกันชนกองทุนน้ำมันเป็นกันชนนะครับพอเดี้ยงไม่มีกันชนก็หมายความว่าอีกหน่อยราคาน้ำมันจะขึ้นยังไงก็อยู่กันตามยถากรรมนะครับอยู่กันตามยถากรรม คือผมย้ำนะ นี่คือผลงานของนายกที่บริหารประเทศมาแปดปี จริงๆแปดปีถ้าเราปฏิรูปพลังงานนะครับนายกมีวิสัยทัศน์เดี๋ยวเราอาจจะไม่มาอยู่ตรงนี้ เราอาจจะแก้ไขอะไรได้ต่างๆนานาหนึ่งในนั้นคืออะไรครับ นี่ค่า ค่าการกลั่นอยู่ที่ว่าเราจะเชื่อข้อมูลของกรหรือว่า จะฟังแต่คำแก้ตัวของพลเอกประยุทธ์นะครับ กรบอกว่าค่ากลั่นน้ำมันมันสูงมากเป็นประวัติการณ์นะสองปีก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด บาทต่อลิตรปีที่แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แต่วันนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า บาทต่อลิตร คิดค่ากลั่นเพิ่มขึ้นสิบเท่า ในช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนอยู่แล้วและต้นทุนการกลั่นเท่าเดิม โรงกลั่นของไทยมีหกโรงส่วนใหญ่เป็นของปตท.ยังคงเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่กำลังการผลิตก็เหลือเฟือน้ำมันไม่ได้ขาดตลาดแต่อย่างใดต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดเรามั่นใจครับว่ารองนายกเศรษฐกิจ ที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานใครอ่ะคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ย ในฐานะลูกหม้อเก่าของปตท.รู้แล้วเข้าใจดีทั้งหมดแต่คำถามก็คือท่านอยู่นิ่งได้อย่างไรโอ้โหเจ็บปวดนะฮะ ค่าการเพิ่มขึ้นสิบเท่า ค่าการนะค่าบริการ นะ นะส่วนใหญ่เป็นของปตท.เห็นไหมฮะ นะ รองนายกกับรัฐมนตรีพลังงานคนที่อยู่ข้างๆพลเอกประยุทธ์รู้ดี รู้ดีและเข้าใจทั้งหมดเพราะเป็นลูกหม้อปตท.คุณกรณ์พยายามจะบอกอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดู นะพรรคกล้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเสนอทางออกกำหนดเพดานค่ากลั่นซะไอ้ค่าการผลิต ให้โรงกลั่นทำกำไรได้และไม่ขาดทุน ออกกฎหมายเก็บภาษีลาภลอยจากกำไรสต็อกน้ำมันและจากการกลั่นที่สูงเกินจริง รัฐบาลจริงจังกับมาตรการการประหยัดปรับอุณหภูมิแอร์ที่ประชุมสสถอดเสื้อนอกถอดเนคไทการชดเชยน้ำมันไม่เวียงแหทำให้ทุกคนโดยไม่จำกัดปริมาณนะครับ อืมนะฆ่ากันคนไทยโดนปล้น นะคนไทยโดนปล้นแล้วก็พูดถึงไม่ได้พูดชื่อแต่พูดตำแหน่งชัดเจนนะ เป็นลูกหม้อเก่ารองนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานก็คุณสุพัฒนพงษ์นั่นแหละนะคุณกรณ์ต้องการบอกอะไรแล้วคนไทยโดนปล้นจริงหรือไม่ แล้วไปเอี่ยวเกี่ยวข้องกับปตท.ได้อย่างไร เรื่องนี้คงต้อง ติดตามแล้วก็เจาะลึกกันต่อไปว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยรู้ตื้นลึกหนาบางเรื่องพวกนี้เนี่ยขนาดไหนบ้างครับ ถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุด วันหนึ่งทำประมาณหกสิบถึงแปดสิบหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผม ผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นนะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอะนะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยวันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอ่ะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิมอ้าว ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกินสี่สิบนะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะสองร้อยยี่สิบนะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ อืม เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ เออ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ